เคยเป็นช็อกโกแลตซีสต์อะค่ะก็คือ
เคยเป็นช็อกโกแลตซีท
ใช่ค่ะก็คือถามคุณหมอว่าสาเหตุที่เป็นเพราะอะไรคุณหมอบอกว่าเกิดจากเลือด
ครับ เพราะอะไรครับ อืม
ประจำเดือนที่มันไปตกค้างอยู่ข้างในออกมาไม่หมด
อ่า
แล้วมันไปจับตัวเป็นก้อนๆเลยทำให้เกิดเป็นก้อนช็อกโกแลตซีสต์
ครับ ก็แสดงว่าการมีรอบเดือนของเราก่อนหน้านี้คือมามาแบบกระปิดกระปอยคือมาไม่เยอะถูกไหมฮะ เกิดการตกค้างข้างใน
ใช่แล้วก็คือมันอย่างปกติอะ
อืม
ปกติประจำเดือนเราจะมาสามวัน
อืมครับ
โดยปกติแต่ว่ามาช่วงนั้นอะมาทีอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังไม่หมด
โอ้ คือหมายถึงช่วงที่
มันมาเยอะผิดปกติ
ช่วงที่ใช้แล้วหรือว่าช่วงที่ก่อนจะไปหาหมอ
ช่วงที่ยังไม่ได้ยังก่อนจะไปหาหมอยังไม่ได้เจอ
ยังยังไม่ได้ใช้ผ้าอนามัยคือช่วงที่เรารู้สึกว่า
ใช่
ประจำเดือนเราเริ่มไม่ปกติละ
ใช่
ว่ามันปกติมันสามวันก็หมด
ใช่
แต่อันนี้คือเป็นอาทิตย์เลยยังไม่หมด
ใช่
ก็เลยไปหาหมอ
ใช่
หมอบอกว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์
ก็ตรวจแล้วก็ซาวก็ส่องกล้องก็เจอก้อน
อืม ครับ เจอก้อนนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นที่ตรวจครั้งแรกอะอยู่ที่สองเซน
สองเซน คือประมาณประมาณนี้นิดหนึ่งไม่ใหญ่มาก
ใช่
อยู่ตรงไหนครับ
วิธี
อยู่ตรงรัง
มันอยู่ตรงปีกมดลูกข้างขวา
ปีกมดลูกอ๋อ ครับ หมอเขาแนะนำยังไงครับ
ก็หมอเขาก็ถามว่าเขาก็ถามรายละเอียดว่า
อืม
คิดว่าจะมีลูกไหม
อ่าครับ
ก็ทีนี้เราก็โสดอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะมี
ครับ ไม่ได้คิด อ๋อ
แต่หมอเขาเลยว่าจะฉีดยาคุมไหมเราก็เลยตัดสินใจฉีดก็คือฉีดตรงเนี้ยเขาฉีดให้มันฝ่อ
ฉีดยาคุมอืม อ๋อ ครับ
แต่ผ่านไปปีนึงมันก็ฉีดจนครบแล้วผ่านไปปีนึงก็ไปตรวจแต่นั้นไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งตรวจเสียตังค์คืออยากรู้ก็ก็ปรากฏว่าก้อนมันก็โตขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เป็นสี่เซน
จาก จากสองเซน
เปลี่ยนเป็นสี่เซน
พอฉีด เอ่อ ยาคุมปุ๊บ ครบ ครบคอร์สหนึ่ง กลายเป็นสี่เซน
อีกปีหนึ่งผ่านไปเป็นสี่เซน
อ่ากลายเป็นสี่เซน
แล้วปีนั้นก็คุยกับคุณหมอที่ว่าเนี่ยก็หมอเขาก็บอกว่าถ้าสี่เซนเนี่ยยังไม่ต้องถึงกับผ่าตัดก็ได้
ครับ อืมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอดูอีกนิดนึงเผื่อว่ามันมีบางเคสที่แบบว่าเขาเป็นแล้วเขาแบบเขาหายแล้วมันหลุดออกมาหมอเขาบอกประมาณนี้
อืม ครับ คุณหมอบอกอย่างนี้
ก็ใช่แล้วก็ทีนี้ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าอีกปีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันต้องขึ้นเป็นห้าเซนแน่เลยเพราะตอนแรกอ่ะ
อ่าครับ อ่าครับ เราก็คิดว่ามันต้องเพิ่มอ่ะเนาะอ่า
เพราะตอนแรกสองเซนมันเพิ่มมันเป็นสี่เซนก็เลยคิดว่ามันต้องเพิ่มแน่
สี่เซนครับ อ่า ครับ
ก็ไปรู้จักกับพี่อัมพรซึ่งตอนนั้นไปเที่ยวบ้านพี่ยุ้ย
ครับ อ๋อ ครับ ไปเที่ยวบ้านพี่ยุ้ยก็เลยไปรู้จักพี่อมพรเนาะ
แล้วก็ไปเจอพี่อัมพร ใช่
พี่อมพรก็คือแนะนำผ้าอนามัย
ที่แรกเขาไม่ได้แนะนำแต่เขาเล่าให้ฟัง
อือฮึ อ๋อ ครับ เขาใช้ว่าเล่าเล่าว่าเขาใช้ดียังไงใช่ไหมครับ
เขาเล่าให้ฟังบอก เขาบอกว่ามีลูกค้าเขาใช้ผ้าอนามัยแล้วเป็นเขาเป็นช็อกโกแลตซีสต์อะแล้วเขาหาย
ครับ อืม อ๋อ คือมันหายออกหลุดออกมา
ใน ใช่ก็คือคิดในใจไม่ได้เชื่อ
ครับ
แต่ว่าลองดูก็ไม่เสียหายคือคิดแบบนี้
อืม ก็เลยตัดสินใจสมัครเลยไหมวันแรก หรือว่ายัง
ตอนนั้นยังไม่ได้สมัครก็คือตัดสินใจใช้สินค้าโดยซื้อผ่านพี่ยุ้ย
ยังไม่ได้สมัคร ซื้อเนาะ อ๋อ ครับ ณ วันที่เราตัดสินใจคือเราซื้อตัวไหนไปใช้ก่อนครับ
ก็
สีอะไรครับ หรือว่าทั้งหมดเลยทั้งสามสีเลย
เขียวก็เคยใช้แล้วก็มาปัจจุบันนั้นก็เป็นแบบสีสีฟ้า
สีเขียว สีฟ้า
ค่ะ
ครับ ก็คือสองสีนี้เริ่มต้นจากสองสีนี้
แล้วก็ตอนแรกๆก็ยังคิดว่ามันแพง
อ่าฮะ
ก็ใช้สลับแบบทั่วไป
ครับ
ใช้แบบทั่วไปสลับกันไปกันมาอย่างนี้ด้วย
อ่าฮะ อ่าครับ
ก็ใช้แบบเนี้ย
ครับ
สลับกันไปกันมาอยู่ปีหนึ่งแล้ววันหนึ่ง
จนเกิดอะไรขึ้นครับ
วันนั้นไปที่สำนักงานใหญ่อีกรอบหนึ่งพอดี
อืม อืม
ไปกับพี่อมพรไปคนเดียวเห็นพี่อมพรเขาส่งไอ้นี่มาว่ามันมีแหวน
อืม
ก็เลยสนใจเอ๊ะลองแหวน
คือมันมีลุ้นโชค แจกแหวนนะครับผมฮะ
เจอแหวน
ก็เลยไป
ใช่
เพื่ออยากจะฟังข้อมูล แล้วก็ลุ้นแหวน อ่า วันนั้นนะครับผมฮะ ก็เลยไปเนาะ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ ก็วันนั้นพอดีประจำเดือนมา
ครับประจำเดือนมาครับ
ด้วยแล้วก็ ก็เลยวันนั้นไม่ได้พกผ้าอนามัยไปก็เลยเอาผ้าอนามัยไปแล้วก็ใส่ผ้าอนามัยไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วพอไปเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่งมันเจอมีก้อน
อืม
ก้อนหลุดออกมาแล้วมันติดอยู่ที่ผ้าอนามัยซึ่งมันขนาดเท่ากับที่ดูในกล้องที่หมอให้ดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ คือมันมีลักษณะขนาดเท่ากับที่หมอส่องกล้องตรวจนะฮะ
ใช่
นะครับผม แล้ว แล้ว เรา เรา ตอนนั้นเราคิดไหมครับว่ามันคือซีสต์
ตอนนั้นก็คือคิดว่าส่งว่ามันใช่ช็อกโกแลตซีสหรือเปล่านะที่มันหลุดออกมา
อ่า คือเรามีความสงสัยว่ามัน มัน มันใช่หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามันใช่มันก็ดีนะก็คิดในใจก็เลยรอให้ประจำเดือนมาก่อน
อ่า โอเคครับก็เลยไปหาหมอ
แล้วก็ ไปหาหมอแล้วก็ตรวจ
ครับ ผลปรากฏว่า
สรุปหมอก็ส่องซาวส่องไปซ้ายส่องไปขวาส่องให้เราดูในกล้อง
อืม
ทั่วเลยก็ไม่พบหมอก็บอกว่าสบายใจได้นะคะไม่มีก้อนช็อกโกแลตซีส
อ๋อ อ๋อ คือผ้าอนามัยคือใส่แล้วมัน
ใช่
มัน มัน มันสามารถช่วยสลาย